ครับก็ถือโอกาสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เมื่อนี้เป็นอีก คลิปหนึ่งที่ผมจะมาพาเพื่อนๆมาเบิงการปลูกบ้านนะครับบ้านสวนคือ บ้านอยู่ริมสวนก็ว่าได้นะครับก็เป็น สวนเล็กๆน้อยๆนะครับต่างๆแล้วก็มีปลูกบ้านใส่กับบ้านก็เป็นทรง เป็นทรงธรรมดาครับเป็นโมเดิร์นธรรมดาเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งครับในส่วนของการ ทำของช่างกำลัง ทำอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งครับว่า รูปแบบ รูปแบบของบ้านเป็นอย่างไรครับ รูปแบบของบ้านนี่ ข้างหน้านี่นะครับข้างหน้านี่จะเป็นกว้างแต่ละเสาสามเมตรห้าสิบร่วมกันข้างหน้าก็จะเป็นเจ็ดเมตรนะครับเจ็ดเมตร แล้วยาวเข้าไปนะครับจะมีสามช่วงนะครับจะมีสามช่วง สามช่วงช่วงละสามเมตรห้าสิบนะครับช่วงละสามเมตรห้าสิบ ช่วงละสามเมตรห้าสิบเข้าไปสามช่วงนะครับ แล้วก็มีหน้าต่างมีนี่ติดช่างกำลังทำเลยครับแต่ยังไม่ได้ฉาบข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมเขาผ้า เดินเข้าไปหาช่างนี่นี่เป็นครัวนะครับ ครัวแล้วเดี๋ยวพาเขาไปหาช่างถามคุยกับช่างเพิ่นรูปแบบการ ช่างช่างครับทั้งนี้นะครับ
ครับผม
ครับอ่าช่างกับพาไปเบิ้งข้างหน้ารูปแบบนะครับ
ครับครับครับ
อ่านี่ช่างเพิ่นช่างเพิ่นดูแลก็คือเป็นญาติๆกันครับเขามาอ่าเพิ่นเขามาซอยในส่วนของการ
ครับโอเค
ออกแบบแล้วก็โครงสร้างต่างๆครับโครงสร้างต่างๆนะอ่าช่างเพิ่นจะได้คุยเรื่องโครงโครงสร้างโครงสร้างต่างๆครับ อ่าช่างครับโครงสูงนี่เท่าไหร่ครับนะโครงสูง
ความสูงนี่เฉพาะเสาฮอดอ่าเหล็กเขาสองมันนี่สามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบ
ครับด้านขึ้นไปอีกแปดสิบครับไล่ลดลงไปเรื่อยๆต้นละยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ครับ อ่าคือ เสานี่เสานี่เสารอ
ครับเสาเสาลอยอยู่ก็มีคนเสาสำเร็จนะครับ
ครับเสารอเป็นโค้งรอทั้งเบิดนะครับ
ครับรอมาแต่พื้นดินเลยนะฮะ
อ่าครับ
ใส่เหล็กมัดเองด้วยมือด้วยอย่างเบิดบ่แม่นสร้างเสาสำเร็จมาครับมามามาเบิด
ครับ
ทีนี้เขาก็รอเสาเพียงกันเมื่อแล้วเขาต่อด่วนขึ้นเอาต่อดังขึ้นเอาคือ
ครับ
ไปเรื่อยๆเรื่อย
อืม ก็คือมีเหล็กเอ่อใส่ต่างๆนะเนาะช่างนะสามสามสามใส่นะ
แม่นแม่นแม่น ครับ
ครับ
ก็มี สามสองหนึ่งครับเฉพาะเหล็ก
อ่า
แต่โค้งโค้งมันนะครับ
ครับ
ใส่เหล็กหนา
เหล็กหนา
แน่ละก็ส่วนที่ลงมาก็ใส่ปานกลาง
ครับ
นี่คือตัวบนตัวทั้งสุดคือพวกดังพวกอย่างมันเนี่ยจะใส่เหล็กเต็งเหล็กไง
ครับ
แต่ว่าเป็นสามคูณนิ้วครึ่ง
ครับ
อ่าหลังจากหันแปรมันเขาเรียกเอิ้นว่าเขาก็เอิ้นว่าแปรมันเนี่ย ใส่สองคูณนิ้ว
สองคูณนิ้ว
สองคูณนิ้ว
อ่า
ตัวยืนมันนี่นิ้วคูณนิ้ว
นิ้วคูณนิ้วตัวยืนตัวยืนจะเป็นนิ้วคูณนิ้วตัวเล็กนะครับ
ครับปานกลางครับตัวปานกลางตัวทักอ่าตัวทักนี่ครับนี่ตัวทักอ่ามันได้มาได้ยิ่งนี่แหละนี่
ตัวทับ อ่า
นี่
เหตุที่ทักคือข้างหน้าเขาจะมีแค่สองเสานะครับ
อ่า
เขาจะมีแค่สองเสา อ่ารูปแบบก็เลยมีการถักอ่าข้างหน้าออก เสาจะมีเสาหนึ่งเสาสองแค่นี้ครับปกติแล้ว
เสากลางบ่มี
เสากลางบ่มีนะ
แต่เงี้ยใหญ่มีเสากลางครับเงี้ยใหญ่มีเสากลาง
อ่าเห็นใหญ่จะมีเสากลางครับ
อ่าเดินมาไงตอนนี้สร้างคนกำลังหาบอยู่
อืม ครับ อ่าสร้างกำลังฉาบครับ
นี่เออนี่สร้างกำลังล้างเครื่องมืออยู่
อืม อ่าสร้างกำลังสาบฉาบฉาบปูนอยู่
เออ อืม
เนาะอายางเข้าไปเบื้องในครับ
อ่าไปไปเบิ่งของนอนของเรา
ครับ นี่ห้องนอนครับ
มันจะเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำครับห้องน้ำอยู่ข้างนอกครับเออ เออด้านในอยากมืดเนี่ยเพราะว่า
อ่า
แสงมันใกล้สิเบิดแล้ว
อ่า
อ่าตรงนี้หน้าต่าง
ยังบ่มีไฟนะครับ หน้าต่างนะครับ
อ่าตัวนี้ห้องเป็นห้องนอน
ห้องนอนห้องนอนหนึ่ง วงกบนะครับ วงกบไม้ตัวนี้
ตัดตัวนี้ไม่
วงกบไม้
อ่า
วงกบไม้ราคาอยู่ที่หนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับ อ่า
ตัวนี้มันเน็ตคูณสอง
วงกบไม้ อ่าครับ
ไอ้ เก้าสิบตัว
เก้าสิบอ่า
เก้าสิบคูณสองร้อย
เก้าสิบคูณสองร้อยคือสองเมตรครับ อ่า แล้วก็ไปอีกห้องนั้นครับ
อ่าอยู่ห้องอีกห้องนึง คือกัน
ห้อง ห้องนี้คือกันครับคล้ายๆกันห้องนี้คือคล้ายๆกัน ครับ
กว้างสามเมตรห้าสิบยาวสามเมตร
สามเมตรสามเมตรห้าสิบ
สามสิบเท่ากันครับมณฑล
อ่า อ่าครับ
อืม
แล้วออกไปตรงครัวฮะ นี่คือประตูออกครัวครับ
อ่า นี่นี่ประตูครัว
เดี๋ยวพายางออกไปเบิงครัวครับ เดี๋ยวพายางออกไปเบิงครัว
เอามานี่ออกนอกก็ได้เขาไปในครัวนี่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 
อ่า นี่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 คือชุดครัวนะครับครัวนี่จะกว้างกว้างออกมาสามเมตร
อืม เออตัวนี้ยังไม่ได้ค่ะ สามเมตรครับสามเมตรริมนอกครับสามเมตรริมนอกเสา
สามเมตรริมนอก
ริมนอกเสา
สามเมตรริมนอกครับ แล้วก็มีหน้าต่างอยู่หนึ่งบานนะตรงนี้
เออนี่มา
หน้าต่างอยู่บาน
นี่โค้งเหล็กตัววันเลยมุ้งอ่าเนี่ยยังสิตัวนี้ด้านหลังมันเลยมุ้งกับด้านหน้า
อ่ามอในมุงนะครับ เดี๋ยวพาเขาเบิ่งห้องน้ำนิดนึง
นะห้องน้ำ
ห้องน้ำ อ่าห้องน้ำจะมีช่องล้มอยู่สองช่องอะ
อืม
ช่องล้มอยู่สองช่อง แล้วก็มี
ตัวนี้เป็นบางอายชักโครกแต่อยู่ด้านนู้น
ชักโครกอยู่นี่ห้องอาบ
ฝั่งนี้จะเป็นฟักอาบ
ห้องอาบ
ฟักบัวเป็นอ่างล่างหน้า
อ่าครับ แต่อันนี้จะสูงอีกอยู่
อีกสองก้อน
อ่าเดี๋ยวจะมีก่ออิฐขึ้นปีความสูงอีกสองก้อนนะ
อีกสี่สิบเส้นครับสูงขึ้นอีกสี่สิบเส้นมันจะอยู่ประมาณนี้หมงไม้ไว้นี่ประมาณนี้
อ่า อ่าครับ
ขึ้นไปอีกอีกสี่สิบเส้น
อืมอีกสี่สิบเซนอ่าครับ
ทางนี้ขึ้นไปอีกสี่สิบ
ครับ อ่า
ตัวนี้เป็นอ่าวงกบ พี วี ซี
อ่าตัวนี้จะเป็นวงกบ พี วี ซี
นี่เลย พี วี ซี
เจ็ดร้อยคูณสองเมตรเนาะ
ครับ
นั่นตัวนี้ เจ็ดร้อยคูณสองเมตร พี วี ซี ครับตรงนี้ นี่คือข้อมูลอีกตัวหนึ่งคือเสาทุกต้นนี่รอทั้งหมดนะฮะ
รอทั้งหมดรอทั้งหมด
อ่ารอทั้งพื้นพื้นก็เป็น
ใส่พื้นเลยก็ถักเหล็กโค้งขั้นเลยก็จังเทเสาเทท่านก่อนเลยจังขึ้นเสา
ทักเหล็ก ครับ
อ่า
นี่จะมีประตูออกครัวอีกนะฮะจะมี
อ่า นี่ออกไปก็จะเห็นบ่อปลา
อ่าออกไปก็จะเห็น
อ่านี่นี่ก็เห็นบ่อปลาเห็นสวน
เห็นสวนเลยฮะเห็นสวนนี่คือเอิ้นว่าบ้านสวนใดครับ แต่นี่จะเป็นทรงอ่า
เออ
เป็นทรงยังคือหน้าแบบนี้นะ
โมเดิร์น
โมเดิร์นธรรมดาเนาะ
อ่านี่สร้างด้านนี้ออกเหล็กอยู่
อ่า นี่สร้าง สร้างกำลังขมักเขม้นครับ
อืมเชื่อมเหล็กเชื่อมเหล็กอยู่
เชื่อมเหล็กเลยนี่คือสร้างสร้างของเชื่อมเหล็กอยู่ครับ
อืม
ตอนเขาก็ยังทำงานอยู่
อืม นี่ลูกทุ่งลูกทุ่งเขา เบิ่งแต่การแต่งตัว
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ อ่า แล้วก็มี ท่อสองอันนี้หมายถึงหยังครับช่าง
ตัวหนึ่งเป็นเก็บปฏิกูลตัวหนึ่งเก็บน้ำเสีย
ครับ
อ่า เป็นตัวนี้เป็นน้ำน้ำอาบเขาลงมา
น้ำอาบลงมา
อืมตัวนั้นเป็น บ่อปฏิกูลของเราทุกอย่างที่เขาชำระทั้งเสาไทยลงเลยว่าเอียวลงนั่นแหละ
อ่าครับ ครับ อ่าช่างก็ไปเดินยางต่อเบิ่งฟังทางไหนครับ
อ่า อ่า นี่ตัวนี้จะเป็นท่อน้ำเสียน้ำอาบจะลงบ่อนี่
อ่าครับ
ตัวนั้นจะเป็นเป็นของสิ่งปฏิกูลของเขาคือทายขี้เยี่ยวลงนั่น
อ่าครับ
ตัวนี้เป็นเก็บน้ำบำบัดน้ำเสียซิ
อ่าจากห้องน้ำเนาะ
อ่าเพื่อลดเขาก็ระบายลงพี่ก็ได้
น้ำ อ่าครับ
ตัวนี้เป็นน้ำซักผ้าน้ำอาบเขานะตัวนี้ตัวนี้
อ่าครับ
เออบ่อบ่อนี่
ครับช่างยางไปสิทางนั้นนิดนึงต่อทางนั้นนิดนึง
มันนี่เออก็จะมาทางนี้ด้านนี้นี่พอดีสร้างมา
อืมนี่คือสร้างของสร้างปูนนะฮะสร้างปูนนะ
นี่ทั้งสอง อ่านี่ด้านตะวันออกของเรา
ด้านตะวันออกด้านด้านนี้เขาก็จะติด
นี่ฝั่งนี้ก็มีบ่อปลาคือกัน
มีบ่อฮะนี่บ่อนี
มีบ่อ่
ตอนนี้ยังน้ำยังอยู่ประมาณสองสามเมตรเลยนะฮะ
สองสองเมตรห้าสิบ
อ่านี่ยังน้ำอยู่ประมาณนั้นนะครับ
บ่อนี่สองห้าสิบ
นี่เขาก็เลยเอิ้นสวนได้ ครับด้านหน้าไอ้ช่างยางยางอีกนะครับยางอีก
มามาเขารูปเขารูป
อ่า นี่ช่าง
เออไปพาไปเบิ่ง
พระช่างเพิ่นกำลังอ่าแล้วที่นี่ เดี๋ยวไปเบิ้งข้างหน้าช่างเดี๋ยวช่างเพิ่นสิพาไปเบิ้งข้างหน้าครับ ช่างเดี๋ยวเพิ่นพาเบิ้งหน้าต่าง
เออจัง
หน้าต่างอันนี้จะรุ่นนี้จะมีมีอยู่หกบานนะครับ ด้วยราคานี่สามพันเจ็ดร้อยนะฮะหน้าต่างจะมีมุ้งลวดเหล็กดัด
มันจะมีแล้วแต่เขาจะเรียกเอาสีชาสีมืดสีอย่างนะเรียกจะจะเรียกเอาแต่สีชานี่สีชา
อ่า สีชา
ถ้ามืดก็จะแพงกว่านี้ไปอีก
มืดก็แพงกว่านี้แต่อันนี้ ชุดนี้จะอยู่สามพันเจ็ดร้อย อ่าหกบานแต่เมื่อกี้ที่บานอยู่ด้านหลังบานครัวนะตัวนั้นจะเป็นอ่าบานเล็กอีกนะครับนี่นี่กว้างช่างกว้างยาวเท่าไหร่นะ กว้างสูงเท่าไหร่
ตัวนี้มันร้อยยี่คูณร้อยยี่
ร้อยยี่คูณร้อยยี่
ตัวนั้นมันร้อยคูณร้อย
อ่าทั้งหลังจะมีร้อยคูณร้อยตัวนั้นที่สองพันหนึ่งร้อยครับตัวนี้จะสามพันเจ็ดร้อย
ตัวนี้ร้อยยี่คูณร้อยยี่ อืม ตัวนี้มันจะมีขั้นมาอีก
นะครับ อ่า
นี่มันจะมีขั้นมาอีก
ครับ
นี่นี่ตัวนี้วางแผนไว้ยังไม่ขึ้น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 ตุ๊กตาเลยตัวเดียว มันจะเป็นขั้นเทขั้นมานี่
อ่า นี่ เทข้านขึ้นมา
แล้วก็ก็ยึดไปสุดหันส่วนล่างนี่จะเป็นกระจก
อ่า
นี่ส่วนส่วนล่างนี่เป็น
อ่า
ไอ้จากที่มา
พอช่างเพิ่นออกแบบไว้อ่าสองช่องนี่สิเป็นกระจกครับ
กระจก
กระจกอ่าความสูงของกระจกอยู่สองเมตรเนาะช่างเนาะ
ที่สองเมตรแต่เขาเทเพียงไว้มันจะมีบัง ไอ้นั่นเองบังตาหรือว่าจะใส่กระจกซับหลอกแล้วประตูยังลดลงมาอันเขาสิไปใส่มืดเด้อประตูเลยมันมันจะบ่นั่น
อ่า เอ่อ อ่าครับ มันมันจะบ่สวยงามเนาะ
อ่า
มันจะบ่สวยงาม
เออ
อืม ครับตรงนี้ตามที่เขาอ่าคำนวณเหล็กไว้นะครับหลายๆคนก็บอกว่าถามว่าการเฮ็ดบ้านนี่เหล็กแพงเขาต้องใช้เหล็กประมาณเท่าใด ตรงนี้เหล็กอ่าที่เขาใส่ตรงนี้เหล็ก สามคูณหนึ่งนิ้วนี่คือสามคูณหนึ่งนิ้วเด้อเนาะช่างเนาะ
สามคูณนิ้วครึ่ง
สามคูณตัวใหญ่สามคูณนิ้วครึ่ง
นิ้วนิ้วครึ่ง เออตัวนี้นิ้วครึ่ง
สามคูณนิ้วครึ่งตัวนี้สิใส่ห้าสิบแปดเซน ห้าสิบแปดเซน อ่าเส้นละสามร้อยหกสิบ แล้วก็สองคูณนิ้วไอ้หมอช่าง
แมน
สองคูณนิ้วใส่หกสิบเซน
ครับนิ้วคุณนิ้วอีก
อ่า สองคูณนิ้วนี่หกสิบเซนเส้นละสองร้อยหกสิบห้าบาท แล้วก็เหล็กนิ้วคูณนิ้ว
นิ้วคุณนิ้วอีก
นิ้วคูณนิ้วตัวนี้ใส่หกสิบเซนคือกัน อยู่ที่เส้นละร้อยแปดสิบบาท
อ่าเพราะ
ณตอนนี้นะครับหน้าเหล็กตอนนี้คือ
เอ่อเพราะว่าตัวตัวนิ้วคุณนิ้วเนี่ยมันจะเป็นไส้ครับ
อ่าตัวนี้เขาใส่อยู่ตอนนี้นี่นี่ครับคือเหล็ก สามคูณนิ้วเคิงนี่อยู่ที่ห้าสิบแปดเซน แล้วก็เหล็กคูณสองคูณนิ้วหกสิบเซนนิ้วคูณนิ้วหกสิบเซนนะครับ นี่ที่เขาใส่ไปในจำนวนนี้นะครับส่วน อิฐบล็อกอิฐบล็อกเขาใส่อยู่ราคาอยู่ที่ หกจุดแปด หกจุดแปดนะครับก้อนละหกอ่า
หกบาทแปดสิบ
หกบาทแปดสิบ
อ่าสองพันก้อน
เขาใส่ อ่าสองพันก้อนตอนนี้นี่ณตอนนี้นะครับณตอนนี้ใส่ตอนนี้นี่เดี๋ยวเห็นอยู่ตรงนี้นะครับสองพันก้อน อิฐบล็อกนะครับ
ก้อน
อ่าก็ปูนเสือเขาปูนเสือเขาใส่ตอนนี้อยู่ที่ร้อยสามสิบห้าบาทนะครับต่อกระสอบ ถ้าเป็นปูนปูนเทพปูนเขาเห็นปูนอย่างนะช่าง
ปูนปูนเอ่อปอดแลนปูนปูนสร้าง
ปูนสร้างฟอร์ดแลนด์สีแดงๆอ่ะ
อ่าที่แดงมันจะแพง
ตัวนี้ ตัวนี้ที่อยู่ราคา ร้อยหกสิบ
อ่าปูน
ต่อกระสอบ
ปูนของสร้างปูนล่อเสาเนี่ยแหละปูนปูนล่อเสาปูน
รอเสาเนี่ยนะครับรอเสานี่ร้อยหกสิบร้อยหกสิบบาทนะครับราคาณ ณ ตอนนี้นะครับณเดือนนี้ที่เราใส่อยู่ตอนนี้นะครับ สันไทยสันไทยหลังคาสันไทยนะครับอ่าตอนนี้เขาใส่ยักแผ่นนะช่าง
สิบสองแผ่นครับ
สิบสองแผ่นความยาว
ยาวสิบสองเมตรเก้าสิบ
สิบสองเมตรเก้าสิบ
เอ่อ
ตอนนี้สันไทยตรงนี้อ่าเป็นเคลือบสีเนาะ
สีครับสี
สีสีบรอนสีบรอน
ตัวนี้สี
สีบรอนบ่
บ่เป็นสีบอลนี่ครับแต่มันเป็นสีเทา
สีเงิน สีเทา
อ่าสีเทาแต่ข้างล่างมันเป็นสีบอล
สี อ่าข้างล่างข้างบนสีเป็นสีเทาแบบเงา
สีเทา อืมเงา
อันนี้เม็ดละแปดสิบแปดบาทนะครับเม็ดละแปดสิบบาท
ส่งถึงที่
เม็ดละแปดสิบแปดบาทนะ
นะเบอร์สามศูนย์ครับ
เบอร์สามศูนย์เบอร์สามศูนย์
สามศูนย์เบอร์สามศูนย์
อ่าสังกะสีนี่คือสันไทยนี่อ่าเบอร์นะ มันจะมีเบอร์บางกว่านี้เนาะ
สามศูนย์ บางบางที่เริ่มต้นอยู่ยี่สิบสาม
นะครับ
ถึงสามสิบสามสุดนาสุดคือสามห้าถึงสามสิบแปด
สามสิบห้าก็มีสามแปดก็มีแต่บ้านอ่าหลังนี้
อ่า อ่าบ้านหลังห้องนี่ใส่สามศูนย์
ใส่สามศูนย์นะครับความหนานี่แหละอ่าตัวนี้เขาใส่เขาราคาอยู่ที่ณณมือนี้นะครับ
อืม
เมตรละแปดสิบแปดบาท
อืม
นะครับอันนี้ก็คำนวณไปได้นะครับใส่สิบสองแผ่นเนาะช่างเนาะ
ครับความยาวสิบสองเมตรเก้าสิบ
อ่าแผ่นหนึ่งสิบสองเมตรเก้าสิบครับนี่คือเขาคำนวณคร่าวๆไปเลย
เซน อ่า
อ่าที่นี่ หลายๆคนจะถามว่าถ้าลักษณะเห็นมาแค่นี้สิเบิดงบไปเท่าใดนะครับ
อืม
อ่าวัสที่ซื้อวัสดุไปนะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าร้อยบาทประมาณนะครับประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าร้อยบาทนะครับที่เดี๋ยวเห็นอยู่ตอนนี้อยู่ประมาณนี้นะครับที่โครงสร้างอยู่ประมาณนี้
เออได้ได้ประมาณนี้แหละ
ได้ประมาณนี้ช่างนี่คือช่างนี่เป็นช่างของของญาติญาติกันนะครับเพิ่นกับมาเฮ็ดให้คล้ายๆว่าเพิ่นกับบริมาเหมาหยังเพิ่นกับมาใส่เป็น ค่าแรงอยู่กับมันก็บ่แพงนะนะเขาใส่ลักษณะนี้ครับมันก็ใส่อยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับนี่ได้อยู่ประมาณนี้ สี่หมื่น กว่าบาทเลยนะครับ ซึ่งช่างเพิ่นมาซอยงานมันก็เลยเฮ็ดให้ค่าใช้จ่ายของเฮานี่มันถูกลงนะครับ นี่เป็นอีกเอ่อมุมดีอีกมุมหนึ่งที่เฮาสามารถ ประหยัดได้ถึงช่างเพิ่นกับเป็นญาติกันนะเพิ่นก็บอกว่าเออเอาแบบนี้ดีกว่าจะซอยซอยได้เต็มที่เลยคือคือลักษณะแบบนี้นะครับ เฮาก็เลยมองมุมไกลๆว่า ลักษณะ นี่นะครับ เดี๋ยวขอไปหาช่างเพิ่นอีกนิดนึงนะครับ
จ้ะออกไปข้างหลัง
อ่าไปข้างหลังเดี๋ยวช่างมันใช้ไปอธิบายข้างหลังอีกนิดนึง
เอ ออธิบายข้างหลังอีก
นี่นะครับ หน้าไอ้ช่างนี่เขาเพิ่นเอิ้นหยังตัวนี้ ตัวนี้
ตัวนี้ครอบคางครับ ครอบคางหลังจากเขามุ่งแล้วนี่นะเขาเลยเป็นครอบคางมัน
ตัว อ่า ขอบข้างอ่ะ
เออครอบคางตัวนี้เนี่ยนี่หมายว่าเขา ใส่เชิงชายเข้าไปแล้วมันที่ครอบบ่เห็นเชิงสีตัวนี้โผล่มานะ
อ๋อหลังจากใส่เครื่องใช้เข้าไปตัวนี้ก็สิ
เออใส่เชิงชายแล้วตัวนี้จะขึ้นประกบ
อ่าครับ ตัวนี้ก็จะไปครอบข้างกันมา
เออ
ซึ่งราคาที่ผมคุยไปเมื่อกี้ยังบ่มีเชิงชายเลยฮะเชิงชายยังบ่มี
เออนี่เชิงชายมัน
อ่า เออยังเอออันอันนี้เชิงชาย
ครับเชิงชายเชิงชายตัวนี้มันจะดัดเป็นคิ้วเป็นมุมนี่นี่
อ๋อเป็นคิวเป็นมุมเชิงชายจะมีเป็นลักษณะ
เชิงชายจะเป็นแป้นอีกตัวนึง
อ่าตัวนั้นยังบ่ได้รวมในราคานี่
ยังวันในรวมมา
อ่าครับ ครับ
นี่มันที่ใส่มองเขาทักไว้นี่เชิงชาย
ครับ
มองทักคิ้วไว้รอบนอกนี่
อืม
ตัวนี้จะเป็นหมวกคลุมมันนั่นแหละนี่เป็นหมวกคลุมใบเขาจะเห็นแต่ตัวนี้
อ่าครับ
เออพอเขามุ่งแล้วมันจะเห็นแต่ตัวนี้
อื
เมื่อว่าได้เห็นตัวโผล่มา
ม ครับ นี่ข้างนอกอ่าที่มองยังไม่ได้ฉาฉาบเนาะ
เอ้ยมัน
ยังไม่ได้ฉาบเดี๋ยวอีกตอนต่อไปจะผมจะไปลงคลิปให้เบิ่งว่าลักษณะ ฉาบออกมาเพราะว่าทางทีมงานช่างเพิ่นบอกว่าสวยงามแน่นอนซึ่งถึงเป็นงานซอยเหลือแต่ก็เฮ็ดให้เต็มที่เพิ่นบอก
ตัวนี้ก็สิใส่ไม้ฝาแอมนี่คือเขานี่
ตรงนี้มีสิมี
นี่นี่ตัวตัวมันว่าง
ฝาใหม่อีก ครับ
มันจะตัดสีครับสีลุม ตัว ตัวที่เป็นโค้งเหล็กไว้นี่
อืม อ่า
จะใส่ไม้ฝาโซล่าปิด
อ่าเป็นมุมมองข้างหลังอีกนิดนึงครับมุมมองข้างหลังนิดนึง เดินตามช่างขึ้นไปครับ ตามช่างขึ้นไป
หลังมันตัวตัวเขาลดตามหลังคาครัวเขาก็ลดลงตาม ยี่สิบเซนยี่สิบเซนถ้าเขาไปลดหลายมันมันจะนั่ง
จะนั่ง
มันมันจะนั่งเฉลี่ยที่นะเปรียบเทียบว่าคือสิงโตนั่ง เขาต้องลดนิดหน่อยนิดหน่อยหันไปตามส่วนของมัน
อ่า อ่าครับนี่คือขั้วนี่
อ่า
สามเมตรกว้างออกมานะครับ
ครับสามเมตร
ความยาวก็เมืองโตบ้านนะครับเจ็ดเมตร
เจ็ดเมตร
เจ็ดเมตร
นี่สามเมตรตกริมนอกนี่
ติดเล่มนอก
มองเขาจับเชื่อมไปนี่
อ่าครับ
นี่นี่ตกตรงนี้
อืม
ก็มันหมายว่าสามเมตรห้าสิบนี่มันอยู่ริมนอกนี่ ริมนอก
ครับ
นี่ประตูด้านนอกตัวน้อยนี่มันร้อยคูณร้อย
นี่ตัวน้อย นี่ตัวน้อยนะครับดีร้อยคูณร้อย ความกว้างความยาวแต่ราคาจะต่ำกว่าลงกว่าที่ชุดนั้น
อืมตัวนั้นมัน
คือ คือราคาตัวนี้สิอยู่ที่สองสองพันหนึ่งร้อยถ้าเปรียบเทียบตัวนั้นที่สามพันเจ็ดร้อยนะครับ สามพันเจ็ดร้อย ช่างเพิ่นกำลังมองเข้าไปก็จะเห็นสวนครับ
ไม่ยัง ฮะ ปาดแล้ว
อืมช่างเพิ่นกำลัง
หืม บ้าก็กินลิงอยู่ตัวมือ
นี่ครับถ้ามองมุมอีกมุมด้านหลัง
โอ้ยน้ำเทียง
จะเห็นเลยว่า
บ่ได้ดอกอันนี้มันบ่ตรงนะวะ
เดี๋ยวตามช่างไปข้างในนิดนึงครับก่อน เดี๋ยวไปมีอธิบายข้างอ่าเพิ่นขอ คำถามเพิ่นข้างในนิดนึง เหล็กที่จริงเขาใส่อยู่นี่มันจะมีมีสามชุดครับที่เขาใส่อยู่นี่จะมีสาม
เออ สุดแล้วครับ
สามชุด ด้วยราคาที่บอกไปนะครับแต่ราคาแต่ละมือเหล็กจะบ่บ่บ่เท่ากัน
บ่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 ท้อกันบ่ท้อกัน
บ่ราคาจะบ่คือกันครับ
แล้วก็แต่ละร้านก็บ่คือกันมื้อเดียวกัน
แต่ละร้านบ่คือกันแต่ตอนนี้คือเขาพยายามแลนเบิ่งแต่ละร้านนะครับเหล็กหาข้อมูลปูนคือกันทรายคือกันอิฐคือหินลักษณะนี่ครับจะบ่คือกันอ่าเพื่อนๆไผคิดจะสร้างบ้านพยายามสอบถามแถวบ้านแถวเฮาก่อนนะครับว่าลักษณะการ
เออ
ราคาและอีกอย่างการส่งตรงต่อเวลาบ่ว่าช่างเขากำลังเฮ็ดงานอยู่ อ่าปูนเขาเบิดหินเขาเบิดทรายเขาเบิดเขาก็บ่สามารถจะมาส่งเขาได้ต่อตรงนั้นก็ทำให้ช่างเขาเสียเวลานะครับตรงนั้นเขาก็เลยพยายามที่บอกว่าเออเขาได้ราคา
อืม
ดีได้ราคาดีแล้วเนาะช่างเนาะได้ราคาดีแล้วแต่ที่นี่คนส่งก็ส่งบ่ได้ตามตาม
แม่น ต้อง ต้องตรงต่อเวลาแบบว่าเฮาว่าบ่ายโมงก็เพิ่นเพิ่นก็ต้องมาบ่ายโมง
ตรงต่อเวลา อ่าครับ ยิ่งแรกๆเขาเอาปูนมานี่มีฝนมีหยังขึ้นมาเขาบนมีหลังคา
เออ
เขาก็บ่สามารถที่จะเอา
มาหลายได้
เอามาหลายได้นะครับแต่ตรงนี้กับบ่มีไผอยู่ตรงนี้ด้วยครับเพราะว่าอ่าตรงนี้เขาบ้านอยู่สวน
เออ
อ่าเขาก็เลยต้อง ทยอยเอามาด้วยลักษณะต่างๆนะครับเขาต้องทยอยเอามาแต่ละอัน นั่นแหละครับราคาแต่ละอันจะอาจจะบ่เหมือนกันครับแต่ที่ผมบอก อ่าไผเพื่อนๆไผคิดจะสร้างบ้านก็พยายามอ่า เบิ่งเรื่องเหล็กครับเหล็กแต่ละมือจะบ่คือกันสังกะสังกะสีสันไทยแต่ละมือแต่ละอาทิตย์จะบ่คือกันครับเขาพยายามสอบถามสอบแต่ละร้านเบิ่งว่าเขาพอใจร้านใดเขาสิเอาเหล็กร้านใดนะครับ สำหรับไอ้ที่ผมราคาที่ผมคุยไปเมื่อกี้นี่ มันก็อยู่อ่า อยู่ประมาณนี้นะครับบ้านจะได้อยู่ประมาณนี้คือค่าช่างก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นกว่าบาทค่าอุปกรณ์นั่นผม แม่นเลยแหละครับ เป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าร้อย สิบเก้าบาทประมาณนี้นะที่ได้ตรงนี้นะครับ ค่าช่างอยู่ห้าอ่าที่เป็นสี่หมื่นสี่หมื่นกว่าๆสี่หมื่นสามพันนี่นะครับประมาณนี้นี่คือช่างรายวันเพิ่นก็มา รายวันเพิ่นบ่ได้มาเหมาเอาเลยนะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นก็เป็นเป็นญาติญาติกันนะครับเป็นญาติมาซอยกันบางครั้งทางผมก็เข้าไปซอยตรงไหนที่ คิดสิซอยเพิ่นได้เฮาก็มีบ่มีความชำนาญในการสร้างนะครับ นี่แหละครับคือคือบอกเพื่อนๆทุกคนว่า ไอ้คลิปนี้ผมอยากให้เพื่อนๆมาเห็น ในคลิปนี้แล้วก็หาข้อมูลใครกำลัง คิดที่สร้างบ้านนะครับใครคิดกำลังสิสร้างบ้าน ให้มาหาข้อมูลต่างๆในตรงตรงนี้นะครับ อย่างไรคลิปนี้ผมก็ขอบคุณที่เพื่อนๆทุกคนเขามาติดตามทุกคนที่เขามาอ่าตรงไหนความรู้ที่บ่ทันมีจังใดก็ให้เขามาเบิ่งครับผมเป็น อ่ากำลังใส่ตรงนี้เนาะครับครับขอบคุณครับช่างช่างขอบคุณครับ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 ช่างสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าครับขอบคุณครับ อ่าสวัสดีครับ